ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเคนที่ Gear Up นะครับวันนี้เราอยู่ที่บูธของ Isuzu ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ครับด้านหลังของเคนนี่ V-Cross ใหม่สี Opaque นะครับก็เดี๋ยวจะพาชมทุกรุ่นของ Isuzu เลยไม่ว่าจะเป็น D-Max แล้วก็ Mu-X นะครับรวมถึงการอัปเกรดในรุ่นใหม่ของ D-Max แล้วก็ของ Mu-X อย่างข้างหลังเนี่ยคือสี Opaque ใหม่นะครับในรุ่น V-Cross เดี๋ยวจะพาไปดู X Series ด้วยแล้วก็ในบูธจะมีตัวแต่งด้วยนะทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปวันนี้เลยครับ อ่ะและนี่ก็คือตัว D-Max นะครับ V-Cross ขับสี่ที่มาพร้อมกับสีใหม่ ซึ่งทาง Isuzu เนี่ยเขาจะเรียกสีนี้ว่า Grey Opaque นะครับผมซึ่งเป็นสีตัวถังสีภายนอกใหม่ของเขา คุณลุงกำลังซนเลยกำลังเปิดเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้นอกจากจะมีการปรับสีตัวถังใหม่นะครับยังมีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าใหม่ด้วยเปลี่ยนวงล้อใหม่ไฟท้ายใหม่เบาะใหม่นะครับแล้วก็จะมีมือเปิดประตูบันไดข้างราวหลังคาซุ้มล้อที่เป็นสีใหม่รวมถึงพวงมาลัยใหม่อ่ะราคาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยดูรอบคันกันดีกว่าสำหรับ V-Cross ตัวนี้ในส่วนจุดที่เขาเปลี่ยนแปลงไปในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะต้องบอกว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับอันนี้คือสี Opaque อ่ะให้ดูด้านข้างของตัวรถกันก่อนดีกว่าว่ามันถูกรุ่นจริงๆนี่ครับ V-Cross สี่ประตู A T สามจุดศูนย์ สี Opaque นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับนอกจากสี Opaque แล้วนะครับอย่างที่บอกไปคือกระจังหน้าของเขาดีไซน์ใหม่ Double Dimension สีเทาดำ Black Chrome แบบนี้ เท่เลยนะเออผมว่าเท่ดีนะครับ เออสีนี้มันดูแบบดูสปอร์ตดูเท่ขึ้นนะครับแล้วก็เขามีลูกเล่นเห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็นสีคล้ายๆสีเทาที่เข้มกว่าสีตัวถังนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโครเมียมรมดำเออเติมลุคความสปอร์ตแล้วก็ตัวชายของ กันชนเขาเนี่ยก็จะเป็นลุคที่แบบ tough tough ลุยๆนะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าของเขาก็โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วเอกลักษณ์ของ generation นี้เท่มากๆเลยทีเดียวครับซุ้มล้อต่างๆการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็วงล้อครับนี่ เท่เลยวงล้อใหม่อัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ Robust Radius เป็นสี matte black หรือว่าสีดำด้านเออดูแบบ หุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนะแล้วก็ยางติดรถของเขาจะเป็น Bridgestone Dueler เอช ที จริงๆแล้วต้องบอกว่ารถของ Isuzu ในบูธเนี่ยหรือรถทุกรุ่นของ Isuzu เนี่ยจะติดยางเป็น Bridgestone หมดเลยนะคุณผู้ชมก็จะมีอยู่สองรุ่นหลักๆก็คือ Dueler ตัว เอช ที แล้วก็ Duravis ซึ่งการใช้งานของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับถ้าอย่าง Dueler คันนี้ พอมันเป็นกระบะนะครับสี่ประตูเนี่ยเขาก็จะให้เป็น Dueler เพราะว่าส่วนมากเนี่ยตอนนี้เราก็จะใช้กระบะสี่ประตูเนี้ยเป็นแทนเหมือนรถยนต์นั่งกันไปก็จะเน้นของการใช้งานที่อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูไฟท้ายดีกว่าโอ้โหเนี่ยดู ชุดตกแต่งขอบกระบะต่างๆดูเท่เลย นะฮะ ไฟท้ายใน model year สองพันยี่สิบสองเนี่ยมันก็จะเป็นไฟท้ายแบบรมดำนะ นะ ไฟท้ายรมดำนะ แล้วก็บันไดข้างราวหลังคาซุ้มล้อก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้ นี่เลยสีเทาดำนี่บันไดข้างก็สีเทาดำ เฮ้ยมันเท่ขึ้นเยอะเลยนะเออมันเท่ขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม มือเปิดประตูด้วยสีเดียวกันเลยรวมถึง ตัวราวของขอบกระบะนะครับ ก็จะเป็นสีเทาดำเช่นเดียวกัน วัสดุภายในห้องโดยสารครับ Brown Cafe กับ Satin Silver อ่าเบาะนุ่งเบาะนั่งของเขาเนี่ยก็จะเป็น เบาะหนังแบบ Cool Max ลดการสะสมความร้อนเบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาล เดินตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ ดูการตกแต่งของเขาซะก่อนเนี่ยนะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ หรูหราดีหรูหราดี นี่ครับหรูหราเลยนะ เดินตะเข็บสีน้ำตาลแล้วก็ตรงนี้ หุ้มหนังนะครับ นิ่มๆหน่อยๆ เบาะนั่งของเขานี่ เบาะ Cool Max นะครับ สีดำมันก็ไม่ได้ดำขลับอะมันก็เป็นดำแบบเทาๆนะครับ เดินตะเข็บ ตรงนี้สีเทา แต่ว่าตรงที่เป็นชิ้นน้ำตาลเงี้ย ก็จะเดินตะเข็บสีน้ำตาล แล้วก็ เบาะของเขาเท่มากเลยเบาะของเขา ไม่ได้ดูว่าเป็นรถกระบะเท่าไหร่เลยนะครับ อ่า แล้วก็พวงมาลัยนี่ พวงมาลัยเองก็ต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ เพราะว่ามีการปรับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง two-tone สีดำและก็สีน้ำตาล เช่นเดียวกับเบาะนั่งแล้วก็การตกแต่งภายในของเขาเลย การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ ราคาก็เลยแพงขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในรุ่นนี้ ตัวนี้ V-Cross ขับสี่นะครับ ก็จะมีกล้อง ด้านหลัง มี Anti Thief Auto Light ต่างๆ ครบคันราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทสำหรับ คันนี้ V-Cross ขับสี่ สามจุดศูนย์ สีเทา Opaque เออสีนี้เท่มากเลยผม อยากเห็นคนเอาคันนี้ไปแต่งแบบลุยอ่ะนะ แต่งลุยแต่งแบบออฟโรดแต่งแบบแคมปิ้งอ่ะ จริงๆเนี่ยถ้าผมว่าแค่ใส่โช้คให้มันแบบสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยาง A/T อย่างเงี้ยอย่างดูเลอร์ก็มียาง A/T อย่างเงี้ย ผมว่าได้เลยนะอ่ะมาดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าต้องว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของ Isuzu นะครับ ตัวนี้คือ Isuzu D-Max X Series ในส่วนของตัวเตี้ยนั่นเอง ตัวเนี้ยต้องบอกว่า โอ้โห ยอดนิยมจริงๆ เพราะว่า X Series เขาแต่งมาค่อนข้างโดนใจวัยรุ่นอะนะ แคมเปญของเขาตอนนี้ก็โอ้โหขับ เก้าสิบ วัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท เจอสีเข้าไปเพี้ยนเลยต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ตรงนี้เขาจัดสีประหลาดๆ เดี๋ยวผม ปรับ white balance นิดนึง อ่ามาแล้วนะครับ white balance ของเราที่ตั้งมาให้ใหม่ ดีขึ้นไหมอ่าน่าจะดีขึ้นนะ ไม่เขียวไม่เหลืองนะ ตัวนี้ครับจะเป็น X Series แน่นอนว่ากระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีแดงโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมว่าขอบ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขี้ยวมดตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงเข้ม ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความเจ๋งของ Isuzu เนี่ยเขาให้ไฟแบบนี้นะครับไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แล้วก็ Daytime Running Light เท่ๆแบบนี้ตั้งแต่ตัวเตี้ยเลยนะแต่ว่าไฟตัดหมอกเขาจะเป็นฮาโลเจนนะครับ ลิ้นตกแต่งด้านล่างเนี่ยจะเป็นในด้านของ นี่เห็นไหมพลาสติกแต่ว่าจะเป็นการขึ้นลวดลายแบบคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีขอบแดงด้วย สติกเกอร์ X Series ใครเห็นก็รู้จัก <laughs> มีอะไรอีกในส่วนของ X Series คันนี้นะครับ นี่เลยล้อแม็กซ์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะ ตัวนี้เอออย่างที่บอกครับว่ายางติดรถในส่วนของกระบะที่ใช้งานเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่เนี่ยหรือกระบะตัวเตี้ยเนี่ยก็จะเป็นดูลาวิสนะครับที่เขาใช้ในส่วนของรถที่เป็นกระบะเชิงพาณิชย์เน้นการใช้งานในการบรรทุกหนักเนี่ยได้อย่างสบายเลยตัวนี้ล้อแม็กของเขาคือแม็กสิบหกนะใครที่อยากได้ซิ่งกว่านี้ก็อาจจะต้องไปขยับแม็กกันเอา แล้วก็ดูไซส์ยางด้วยนะที่มันเหมาะสมกับรถของเรามีโลโก้ X Series อยู่ด้านนี้นะครับกระจกก็จะสปอร์ตนิดนึงเห็นไหมมีการเล่น อ่า แบบ two tone ตัวนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มี liner นะแต่ส่วนใหญ่โชว์รูมก็บวก liner แถมเข้าไปให้ในราคาอยู่แล้วนะครับ กันชนท้ายก็ โดนใจสายซิ่งเลยถอดออกให้เรียบร้อยใครจะไปติด บาร์ติดอะไรเพิ่มก็พิจารณากันดูนะตรงนี้ผมว่ากันชนของ X Series ตัวนี้ก็เท่นะสำหรับตัวเตี้ยสติ๊กเกอร์ต่างๆครบถ้วนนะครับมาดูภายในกันดีกว่าตัวนี้สี่ประตู แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เบาะภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าจะมีการตกแต่งที่เป็นสีแดง นะ อ่ามีการตกแต่งเป็นสีแดงนะครับ ที่เท้าแขนก็มีมาให้นะเออ เป็นแบบลอยตัวด้วยวางแก้วได้สองตำแหน่งมีที่มีที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ การตกแต่งภายในของเขาจะเน้นไปโทนดำแดงนะครับดูสปอร์ตดูเท่ๆแบบนี้พวงมาลัย Isuzu ก็จะมีโลโก้สีแดงขอบ curve ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเป็นแดงแล้วไล่มาดำนะเออเป็น fade นะ เท่มากเลยครับสำหรับ X Series คันนี้แหม นี่เป็นตัวเตี้ยนะนอกเหนือไปจากตัวเตี้ยครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ที่เป็นตัวสูงยกสูงเนี่ย ก็จะมีนี่อันนี้เมื่อกี้สีขาวคันนี้สีดำครับคุณผู้ชมผมว่าสีดำแม่งน่าแต่งมันว่ะนะเพราะว่าดูดิโอ้โห ยางติดรถเป็นดูลาวิสแม็กสิบหกเหมือนกัน ผมว่าสีดำแม่งเท่ว่ะแต่งขึ้นแต่ถ้ารู้สึกว่ายังเท่ไม่พอนะครับอยากได้ยกสูงนี่เรากลับมาที่ X Series ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ยกสูงนะครับตัวนี้ยางที่ติดรถจะเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นดูเลอร์แม็กของเขาเนี่ยจะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วก็จะใหญ่ขึ้นนะครับยางติดรถเห็นไหมพอมันเป็นรถสี่ประตูเนี่ยเขาก็จะให้เป็นดูเลอร์เพราะว่าก็จะเน้นไปที่การขับขี่ใช้งานในการใช้งานแบบรถโดยสารการเดินทางในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหาโคมไฟของเขาข้างหลังสุดเท่แบบนี้ สติกเกอร์ของ X Series นะครับตัวนี้มี liner มาให้นะ นะตัวนี้มี liner มาให้ครับ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับ built-in บันไดหลังมี sport bar มาให้นะครับสำหรับ X Series คือต้องบอกว่า V-Cross เนี่ยยังไม่มี sport bar แบบนี้มาให้เลยอ่าไม่ได้เจาะทะลุนะครับ เป็นสติกเกอร์แปะเอาไว้เฉยๆ บันไดข้างก็จะเป็นสีเทา สว่างสว่างมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ กระจังหน้าสีดำเขี้ยวแดง เหมือนกับ X Series ตัวเตี้ยทุกประการเลยนะครับ แต่ว่าจะเห็นไหมว่าเขาจะลดความซิ่งลงอะนะ ชุดตกแต่งอะไรต่างๆ ก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ว่าแฝงความสปอร์ตเอาไว้ในทุกๆ อณูเลยอ่ะพอเป็นสี่ประตูใช้งานครอบครัว แม็กก็ใหญ่ขึ้น ยางก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูรถแต่งนี่ ตัวนี้แต่งมา แปดแสนนะครับ ต้องบอกว่าตัวนู้นที่เป็น camping car เนี่ยก็แต่งไป สี่แสน จะบอกว่าสุดมากนะเดี๋ยวทำรีวิวไว้ให้ชมแล้วทำรีวิวไว้ให้ชมแล้วด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็รอตามดูได้ในช่องของเรา ส่วนคันนี้ครับ นี่โอ้โหคนให้ความสนใจกันมาก แคปนะฮะแคปสี่ตัวเตี้ยพอเป็นตัวเตี้ยเนี่ยยางติดรถของเขาอย่างที่บอกเลยคือจะเป็น Duravis นะครับ โอ้โห คือ isuzu นี่ยางติดรถเป็น Bridgestone หมดเลยนะ Duravis กับ Dueler พอเป็นตัวเตี้ยเนี่ยได้ Duravis นะครับ เน้นในการบรรทุกสัมภาระภาระอะไรอย่างนี้ อ่ะ นี่คือในส่วนของ D-Max แล้วกัน นี่ตัวแคป สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดเก้า อะไรต่างๆ คนให้ความสนใจกันแบบล้นหลามจริงๆครับสำหรับตัว D-Max เนี่ยเป็นกระบะรุ่นที่ยอดนิยมจริงๆ ต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวโฉมใหม่เนี่ยเนาะดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างสปอร์ตจ๋ามากๆ แล้วก็เท่มากๆที่สำคัญเนี่ยตัวเตี้ยก็ให้ออปชั่นมาคุ้มมันนะครับ ได้ไฟ Daytime Running Light ได้ แอล อี ดี Projector กันตั้งแต่แบบตัวราคา หกเจ็ด แสนแล้วอะอ่านี่คือ D-Max ตัวที่ดูหน้าตาธรรมดาที่สุดเลยนะฮะเมื่อกี้แคปสี่ใช่ไหมอันนี้เป็น สอง ประตูนะฮะชุดตกแต่งสปอร์ตข้างหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาตัดกับโครเมียมแบบนี้ ลิ้นเลิ้นอะไรต่างๆแบบ X Series เนี่ยก็จะหายไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดนี้แล้วแต่คนชอบเลย มากันที่อีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับ Mu X แหม Isuzu ก็มีอยู่ สอง รุ่นนะเนาะ D-Max กับตัว Mu X ครับ Mu X คันนี้ในปีใหม่เนี่ยมันมีการปรับแล้วก็เพิ่มรุ่นย่อยในส่วนของ Mu X ขึ้นมานะครับ ก็จะมีในด้านของรุ่น สามจุดศูนย์ Elegant ขับ สอง แต่ว่าวันที่เรามาถ่ายกันเนี่ยไม่มีรถนะ ไม่มีรถทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัว Ultimate หมดเลย เออ น่าเสียดายอ่ะ จริงๆวันก่อนหน้านี้ครับมีนะ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยไม่มี มีเป็น Ultimate หมดเลย น่าจะเป็นรุ่นที่หลายๆคนให้ความสนใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultimate ขับ สอง Ultimate ขับ สี่ หรือว่า หนึ่งจุดเก้า Ultimate ก็ตามเป็นการที่ใส่ออปชันตัวท็อปเข้าไปให้ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ด้วยหลายคนชอบนะว่าอยากได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็อยากได้ออปชันที่เป็นแบบ Full ที่สุดอย่างเงี้ยก็เลือกเป็น หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับสอง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แต่การมีเพิ่มรุ่นย่อยใหม่ของ Elegant เข้ามานะครับก็ชดเชยด้วยการที่หายไปรุ่นหนึ่งก็คือตัว หนึ่งจุดเก้า Luxury เกียร์ manual นะฮะ ได้มาเป็น สามจุดศูนย์ Elegant เกียร์ออโต้ขับสองอะนะ ในปีใหม่เนี้ยเขาจะเพิ่มระบบ Service Assist ในทุกรุ่นย่อยก็คือจะมีระบบแจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการในทุกรุ่นย่อยมาให้ มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อรถสวนทางขณะเลี้ยวขวาในรุ่น Ultimate นะก็คือรุ่นที่เราชมกันอยู่ตอนนี้ ปรับเพิ่มราคารุ่น Active Luxury แล้วก็ Elegant หนึ่งหมื่น บาท ส่วน Ultimate จะปรับเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาทแล้วนะครับ ตัวเลือกของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ อย่างตัวนี้เป็น Ultimate รุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นี่ล้อแม็กของเขาทุกรุ่น Mu-X วันนี้ล้อแม็กเดียวกันหมดนะครับ เพราะเป็น Ultimate เหมือนกันหมด เห็นไหมว่าพอเป็นรถที่เป็น พี พี วี อย่างเงี้ยครับ รถยนต์นั่งอเนกประสงค์เนี่ยเขาก็จะให้เป็นยาง Dueler ของ Bridgestone มาที่จะตอบโจทย์ของการเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เนื่องจาก Dueler นะครับผมตัว เอช ที เนี่ยมันจะเป็น Highway Terrain สำหรับรถอเนกประสงค์นะฮะถ้าอยากได้ทรงลุยกว่านี้ก็ต้องเป็น Dueler เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเป็นอเนกประสงค์สำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อที่ดอกยงดอกยางอะไรของเขาเนี่ยก็จะลุยกว่านี้ อันนี้เขาเน้นทางเรียบเห็นไหมดอกยางเขาจะไม่ได้ลึกไม่ได้ไว้ลุยไม่ได้ไว้ตะกุยนะครับคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะ Ultimate หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาจะให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ แน่นอนว่ามีทั้งตัวเลือกขับสองขับสี่ระบบการสะเทือนของเขา Double Wishbone แล้วก็ ไฟว์ Link เราลองดูตัวนี้กันไหม หนึ่งจุดเก้า หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจกันเยอะนะครับ ตัวนี้ในส่วนของ Mu-X ไฟท้ายของเขาก็ต้องบอกว่าเท่มากๆ นี่โลโก้ Mu-X กันนะครับ ไม่มีชุดตกแต่งซุ้มล้อด้านข้างนะครับกันชนก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลย อันนี้ดี อันนี้ดีมาก ให้เซ็นเซอร์กะระยะ ครบถ้วนนะครับ ทั้ง สี่ ตำแหน่ง แหม พี่เซลล์นี่ให้ความดูแลลูกค้าดีจริงๆเลยบูธนี้ แล้วก็ไฟหน้าของเขาครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเอกลักษณ์เหมือนตัว D-Max เลยนะครับ ก็คือเป็นเขี้ยวแบบนี้ แต่ว่าการตกแต่งจะเห็นว่า ครึ่งบนเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับ แล้วก็เป็นโครเมียม จะต่างไปกับ D-Max ถ้าเป็น D-Max เนี่ยมันจะเป็นสี คนละสีเลย แล้วก็เขี้ยวจริงๆก็คล้ายๆกันแต่ว่าคนละทรงนะ รวมถึงไฟหน้าของเราที่ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวมากจริง มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ด้วยนะ เบาะในตัว Mu-X เนี่ยมันก็จะเป็นเบาะที่ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ คือตัวทรงเบาะเนี่ยก็เหมือนกับ D-Max แหละ แต่ว่าให้คุณผู้ชมดูว่า มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ หรูหราเลย ในส่วนของการตกแต่งภายใน นี่เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate พวงมาลัยต่างๆ การตกแต่งดีไซน์เนี่ยก็จะเหมือนกับใน D-Max นะครับ พวงมาลัยหน้าจอ ที เอฟ ที ด้านซ้าย ตรงกลางเป็น Infotainment Touchscreen รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ ไอตัวกรอบการตกแต่งด้านบนตรงแดชบอร์ดนี้ครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจะไม่ได้ดูสปอร์ตเท่า รถอย่างกระบะ D-Max นะอ่ะลองดูสีอื่นไหมสีอื่นก็มีนี่สีดำนะครับคันนี้คือสีดำนะมันไม่ใช่สีดำเท่าทีเดียวนะคุณผู้ชมเป็นแบบน้ำเงินเข้มๆเหมือนท้องฟ้ายามราตรีเนี่ย เท่เชียวโช้คไฟฟ้านะครับ รถ Isuzu นี้ก็ถือว่าให้ออปชั่นมาดีมากเลยนะสำหรับตัว Mu-X นะครับ สามแถวเจ็ดที่นั่งมีแอร์ตอนหลังนั่งสบายช่องชาร์จไฟด้านหลังก็มีมาให้ไม่ต้องแย่งกันพี่ชอบปิด โอ้โหเป็นไง เมื่อก่อน Mu-X นะคนจะบ่นว่าออปชั่นไม่ดีหน้าตาไม่สวยตอนนี้ก็คือเท่แล้วแล้วก็มีการปรับรุ่นย่อยใหม่ด้วยอุตส่าห์จะพามาดูอ่ะไม่มีให้ดูนะครับไม่มีให้ดูวันนี้เห็นไหมมีปลั๊กด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี สองตำแหน่งการตกแต่งเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีดำแบบนี้ ก็จะดูหรูหราดูพรีเมียมมาก จริงๆถ้าเทียบกับรุ่นเก่าของเขาเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ถ้าเทียบกับตัวอย่าง D-Max เนี่ยก็ต้องบอกว่า คนละทรงกันเลยอ่ะ D-Max ก็จะไปทรงแบบทรงสปอร์ตกว่าในทุกรุ่นนะเนาะแต่พอเป็น Mu-X ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบดูหรูหราดูพรีเมียมดูดิเบาะหนังเขา นุ่มนะฮะเบาะหนังนุ่มนั่งสบายเลยตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทตาม Eco Sticker และแน่นอนครับผมแม็กเดียวกันยางเดียวกัน Bridgestone Dueler จะมีแค่นี้ครับผมสำหรับ Mu-X นะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแต่งแล้วนี่ให้ดูไวๆแล้วกัน อ่าก็จะมีลงแม็กนะครับ มีลงแม็กมีฝากระโปรงหน้าคาร์บอน ตกแต่งนิดหน่อยครับคือต้องบอกว่าเป็นสเต็ปที่ วัยรุ่นกำลังนิยมเลยคือ Mu-X สีขาวฝากระโปรงหน้าคาร์บอน เออประมาณนี้จริงๆยุคนี้ต้องบอกว่ายุคของการมี camping car ของการมีรถกระบะ รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ไว้แคมปิ้งอย่างเงี้ย Mu-X กับ D-Max ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่ตอบโจทย์นะอันนี้ครับผมพาชมไวๆกับบูธ Isuzu แต่ว่า อย่างที่บอกไปแล้วว่า รถของ Isuzu เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมเขาจะใช้ยางของ Bridgestone หมดเลยมันจะเป็น Dueler หรือว่า Duravis นะครับ Duravis จะอยู่กับตัวเตี้ย Dueler จะอยู่กับตัวยกสูงนะครับเพราะว่ารถยกสูงเนี่ยเขาจะเน้นในการใช้งานที่เป็นรถยนต์นั่งกันซะส่วนใหญ่แล้วแต่ว่าเขาให้เป็นตัว เอช ที มาซึ่งจริงๆเนี่ย ใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันซื้อขับสี่แล้วเนี่ยฉันซื้อรถอย่าง V-Cross แล้วเขาแล้วฉันก็อยากได้ยางที่มันดูลุยกว่านี้ เอช ที เนี่ยมันเป็นไฮเวย์นะครับการขับขี่ของเขาก็จะเน้นไปที่การขับขี่บนทางเรียบเป็นส่วนใหญ่พอไปลุยจริงๆเนี่ยต่อให้เป็นรถขับสี่ไปแล้วมันก็จะใช้งานได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าจะไปสาย car camping แล้วก็อาจจะอยากได้ยาง เอ ที เดี๋ยววันนี้ครับเราไปถามโปรโมชั่นดีกว่าของ Cockpit ว่าเฮ้ยถ้าผมอยากจะเปลี่ยนยางกระบะของผมเนี่ยเป็นยาง เอ ที เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำกันบ้างไหมสำหรับในช่วงนี้นะครับไปฮัลโหลอ่ะนะครับคุณผู้ชมเดินมาในส่วนที่มันเป็น ชุดแต่งนะครับของแต่งนี่เลี้ยวมาตรงนี้ก็จะเจอกับนี่เลยด้านหลังของเรา ซี อาร์ แซด นะครับคันนี้ดูดีกว่า ซี อาร์ แซด คันนี้เนี่ยเป็นของ ซี จี ศูนย์สี่ร้อย นะครับก็เป็นหนึ่งใน dealer เหมือนกันของ Cockpit ก็จะโอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยดูคุณดูยางติดรถมาเป็น Potenza อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวนี้บอกเลยว่ายางดีมากนะขับสปอร์ตสนุกแล้วก็เฮ้ยมันไม่แข็งจนแบบเสียงดังอ่ะมันไม่แข็งจนแบบโอ้โหเสียงดังแล้วก็รำคาญขนาดนั้นนะผมว่ามันเป็นยางสปอร์ตที่ใช้ได้จริงแล้วก็ใช้แล้วก็ไปรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ได้แบบบ่นเราเยอะนี่ FD นะครับไหนดูล้อดิ Mugen เบรก Brembo แล้วก็แน่นอนว่าต้องเป็น Potenza นะครับก็แน่นอนสปอร์ตสปอร์ตจะจัดเลยแต่ที่เราจะมาหากันเราจะมาหายางไปใส่ในตัวของ D-Max เนาะลองดูซิว่าราคาของตัว เอ ที ของ Dueler เนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับเหมือนจะมีแต่ Turanza Potenza Ecopia มีอ่ะนี่นี่ Duravis นะครับอันนี้เป็น Duravis แต่ก็ไม่ได้เราจะมาหาใส่แบบตัว V-Cross อย่างเงี้ย Turanza มี Potenza มี Bridgestone Cockpit นะครับ ซี จี ศูนย์สี่ร้อย นี้ก็เป็น Dueler แต่เป็น เอช ที นะครับอันนี้จะเป็น เอช ที ลองถามพี่เขาดูดีกว่าว่ามีตัว เอ ที หรือเปล่านะพี่ครับรบกวนนิดนึงได้ไหมไอตัว Dueler เรามีเรามี เอ ที ป่ะพี่
Dueler เอ ที ตอนนี้ก็คือ รอสั่งของแต่มีของแน่นอนลูกค้าตัวนี้
อ๋อแต่แต่ว่าไม่ได้มีมาโชว์ที่งาน
ไม่ได้มีมาโชว์ใช่
แล้วแล้ว
ตัวนี้มันเป็นยางนำเข้าด้วยเนาะถ้าถ้าไม่ถ้าไม่จำไม่ผิดตัวนี้
อ๋อ แล้วแล้วอย่างถ้าถ้าซื้อในงานกับซื้อที่ตัว Cockpit อย่างเงี้ยครับมีแคมเปญอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้
อ่าตอนนี้เรามีแคมเปญผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ทางร้านเลย ไม่ว่าจะซื้อยางรุ่นไหน
แล้วมีอย่างอื่นแถมอีกไหมครับหรือว่าราคาพิเศษอะไรเงี้ย
ราคาพิเศษแน่นอนว่าในงานถูกกว่าข้างนอกแน่นอน ใช่ เรามาจัดโปรว้าวที่สุดเลยตรงนี้ในงาน Motor Expo
แล้วถ้าอย่างที่ Cockpit ของ ซี จี ศูนย์สี่ร้อยครับมันจะมีที่สุขาหนึ่งกับลาดพร้าวเงี้ยถ้าผมไม่สะดวกมาที่งานอ่ะผมไปซื้อที่ที่นั่นได้ไหม
อ่าลูกค้าสามารถอ่าสแกน ไลน์ แอดของร้านเรา แล้วก็จองใน
ครับ
ไลน์ แอดได้เลย
แล้วไอ้พวก voucher ทำสลับยางอะไรอย่างงี้มีแจกไหมฮะ
มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็คือจะมีแคมเปญก็คือมีอ่าเมื่อเปลี่ยนยางสี่เส้น เรามีคูปองสวิตหลังการขายมูลค่า ห้าพัน บาทให้ลูกค้าหนึ่งใบ ใช่ จะมีตั้งศูนย์ฟรี ถ่วงล้อฟรี สลับยางฟรี ตลอดอายุการใช้งานของยางเลย
แล้วแล้วอย่างบอกว่าราคาพิเศษอย่างเงี้ยพี่มันพิเศษประมาณประมาณไหนลดลดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยได้ไหมฮะ
เฉลี่ยอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
สิบถึงยี่สิบเลยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ ว้าวแน่นอนตัวนี้
แคมเปญนี้ถึงแค่หมดงาน Motor Expo ครับหรือสิ้นปี
แค่หมดงาน Motor Expo นี้เท่านั้น
อ๋อได้เลยพี่ขอบคุณมากนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมใครที่กำลังนะจะเปลี่ยนยางใหม่ไม่ต้องเป็นเอ่อ
ใช่
Dueler เอ ที เหมือนผมก็ได้อะจะเป็น Duravis นะครับจะเป็นเนี่ย Potenza จะเป็น Turanza จะเป็น Ecopia หรืออะไรก็แล้วแต่ ปลายปีแบบนี้มันต้องเปลี่ยนยางนะคุณผู้ชมนี่โปรโมชั่นยางปีเก่าอ้าวมีแคมเปญดีๆเยอะเลยก็คือถ้าจะเปลี่ยนยางอยู่แล้วนะครับผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าจะเปลี่ยนยางอยู่แล้วปลายปีแบบนี้ก่อนที่จะหยุดยาวเอารถไปเที่ยวกันนะครับลองดูของ Cockpit ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ครับมีทั้งแคมเปญในด้านของการลดราคาแล้วก็มีในเรื่องของส่วนลดต่างๆประมาณนี้แล้วกันพามาดูแหมเสียดายนะคุณผู้ชมไม่มียาง A T ให้ดูก็ดูเป็นตัวยางสปอร์ตของเขาไปก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับแฟน Isuzu D-Max นะครับที่อยากได้ยาง A T ก็ลองไปดูครับที่ Cockpit by ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ที่เขามีแคมเปญอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ